เรื่องการนำเสนอ ให้ประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทว์นะฮะแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นชาติระดับมหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ เรา จะให้เป็นไป การที่ให้เป็นไปได้ เป็นจริงเกิดเป็นจริงนะฮะ ก็ไม่ต่างกับที่เราไปเลือกตั้งนั่นแหละครับเราก็ใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเลือก นะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนั่นเองเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันก็ใช้สิทธิ์ใช้เสียงทั้งชายและหญิงนั่นแหละครับ นะฮะ ไปเลือกแต่ว่าแทนที่จะเลือกโจรใส่สูทคราวนี้ไม่ต้อง คราวนี้เลือก ตัวระบบระบอบนะฮะเลือกตัวระบบระบอบนะฮะ เสียงที่เลือก ก็จะทำให้เกิด ความเป็นจริงเหมือนที่ท่านเลือกเราได้คณะรัฐบาลเป็นตัวจริงมีรัฐบาลจริงเกิดขึ้นแล้วก็ไปทำตามนโยบาย แต่คราวนี้เราเลือกตัวคณะ ของขบวนการที่จะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยท่านก็จะได้จริง นะ ได้แล้วก็ มันก็จะเกิดจริง นะท่านอย่าไปดูว่าโอ้เป็นงานใหญ่งานยากทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็เก็บบัตรประชาชนไว้เฉยๆเงี้ย ก็ต้องบอกว่า ท่านเสียโอกาสไปเปล่าๆท่านก็เอามันออกมาใช้สิครับเก็บไว้ให้มันเน่าทำไมบัตรประชาชน มีอยู่แล้วก็เอามาใช้สิครับใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้อำนาจอธิปไตยท่านไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ ท่านได้แต่คือท่านไม่เคยใช้อำนาจอธิปไตยนะจริงๆนะ ท่านเพียงแต่ไป อนุญาต นะคือท่านมีอยู่แล้วแต่ไปอนุญาตให้โจรใส่สูทเอามาเป็นรัฐบาลแค่นั้นเองแต่ท่านไม่เคยใช้อำนาจตัวเองในสั่งนะ ไม่เคยสั่งการอ่ะ ท่านก็เอาครั้งนี้มาสั่งเสีย สั่งให้มันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยอย่างเงี้ย เกิดระบบระบอบใหม่อย่างเงี้ยนะอันเนี้ยซึ่งมันมี เส้นทางเดินอยู่แล้วผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ท่านเอาบัตรประชาชน วางในใบแสดงเจตจำนง แล้วก็ ถ่ายซีร็อกซ์ส่ง ไปยังตำบลท่าน ตำบลก็จะนับเองนะฮะแล้วก็ในสุดก็ได้40 ล้านเสียง เมื่อ40 ล้านเสียงนั่นแหละครับ มันก็เป็นอย่างที่ท่าน กำหนดไว้ในใบแสดงเจตจำนงมันก็จะเกิดจริงเป็นจริง ไม่ต่างกับไปเลือกโจรที่สูตรที่ท่านเลือกมาไม่รู้กี่คณะแล้วก็ผิดหวังทุกคณะ คราวนี้ ใช้ เลือกตัวเองอะเลือกตัวเองโดยเอาอำนาจอธิปไตยของตัวเองนะไปสั่งการ ซึ่งท่านไม่เคยทำเลยท่านไม่เคยใช้อำนาจอธิปไตยสั่งกำหนดเลย คราวนี้ทำเสียผมมาแนะนำ เส้นทางที่ถูกต้องที่ท่านควรจะต้องทำในชีวิตของท่านที่เกิดมา ครั้งหนึ่งท่านยังไม่เคยทำเลยทำเสียกับ งานของผมที่ออกแบบเส้นทาง ไทยมหาอำนาจไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เชิญชายหญิงทุกท่าน action ด่วน สวัสดีครับ